insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เต้บู๊แหลกซักฟอกสี่รัฐมนตรี ตั้งฉายารัฐบาล ชุดขายชาติกิน ศักดิ์สยาม ยกยอดชี้แจง ยี่สิบ กรกฎาคม เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ที่รัฐสภา นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ อภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่ร่วมมือเพื่อวางแผนขายชาติให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ จึงเรียกรัฐบาลชุดนี้ว่าชุดขายชาติกิน เพราะกำลังจะออกกฎหมายขายชาติ ทั้งยังฉ้อราษฎร์ ปล้นเงินราษฎร และบังหลวง เบียดบังของหลวงไปเป็นของตัวเอง เช่น ที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ ที่เอาที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยไปเป็นของตัวเอง นายมงคลกิตติ์อภิปรายเจาะประเด็นที่เขากระโดง หากเทียบกรณีของนายศักดิ์สยามกับกรณีที่ดินมารดานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าถือว่าไม่ชอบธรรมและการกระทำดังกล่าวของคณะรัฐมนตรีทั้งสี่คนที่เกี่ยวข้องกันถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เพราะเอกสารที่ออกโดยกรมที่ดินขัดแย้งกับเอกสารอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งผิดหรือแย้งกับมาตรฐานจริยธรรมในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ตนจึงไม่อาจไว้วางใจนายศักดิ์สยาม นายนิพนธ์ พลเอกอนุพงษ์และหัวหน้าเดอะแก๊ง คือพลเอกประยุทธ์ ทั้งเรื่องเขากระโดง และการออกกฎหมายขายชาติ ทั้งนี้ถือว่าสมาชิกที่อภิปรายนายศักดิ์สยามได้อภิปรายหมดแล้ว แต่นายศักดิ์สยามแจ้งว่าจะขอชี้แจงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ